เบนซ์ เรซซิ่ง วิเคราะห์คดีทนายตั้มภรรยา ถ้าผิดติดคุกกี่ปี จากประเด็นคดีของทนายตั้มษิทรา เบี้ยบังเกิด กับภรรยาปทิตตาเบี้ยบังเกิด ที่ตอนนี้สังคมให้ความสนใจอย่างมาก ล่าสุดทางด้านเบนซ์ เรซซิ่ง ได้เปิดใจกับทางอมรินทร์ทีวีวิเคราะห์คดีนี้ ถ้าผิดจริงติดคุกยาว ยี่สิบสอง ปี โดยเผยว่าที่ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับรถอยู่ ในเรื่องของค่าคอม หรือผลตอบแทนมีปกติอยู่แล้ว แต่อาจไม่สูงไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถจักรยานยนต์ บิ๊กไบค์รถยนต์ซุปเปอร์คาร์ ค่าคอมอาจอยู่ที่หลักหมื่น หรือหลักแสน มองเป็นกลางการที่เป็นนายหน้าเราไปหาผู้ซื้อที่เขาตกลงราคาเท่านี้ แล้ว สมมุติ สิบสาม ล้าน ผมไปคุยกับทางโชว์รูมเขาให้ สิบสอง ล้าน ผมมาบวกต่อเองล้านหนึ่งไม่แน่ใจเป็นการฉ้อโกงหรือเปล่า ตอนนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถูกแจ้งข้อหาเป็นฉ้อโกง ฉ้อโกง อัตราโทษคุก สูงสุด สาม ปี สี่ กรรม ก็คือ สิบสอง ปี ฟอกเงินอัตราโทษคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ถ้าเราตีสูงสุด สิบ ปี ถ้าแพ้หมดก็ ยี่สิบสอง ปี อาจจะยกฟ้องหมดก็ได้ ถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้ฉ้อโกง ก็แสดงว่าเขาไม่ได้ฟอกเงิน ด้านภรรยาทนายตั้มถูกแจ้งสมคบฟอกเงินมีหน้าที่เดียวคือ พิสูจน์เจตนาว่าเงินที่ซื้อบ้านไม่ได้มาจากการกระทำความผิด